มีคุณเต้นะครับจากสิงห์เลยนะครับแล้วก็พี่เย้มนะครับคนหน้าคณะของบัวขาวนะครับนี่เลยครับดูครับรอยยิ้มของบัวขาวครับใครบอกว่าบัวขาวมันชาไม่ยิ้มหวานไม่ได้ครับทีนี้มาโตมากเลยครับผมส่งรอยยิ้มให้กับโคตะนิูราครับเป็นการทักทายครับอีกใจเดียวแล้วครับ ผู้สำคัญของรายการเรากำลังจะนำพิธีนี้ที่การประกาศสัปดาห์ให้คนตัวลูกตัวโลกได้รู้ว่านี่คือมวยไทยนี่คือเวทีราชดำเนินครับมวยไทยยุคใหม่กำลังจะกรับเข้าไปสู่ระดับโลกครับโอ้โหเสียงโไม่รู้โคต้ไม่รู้เสียใคร่ะโอ้สังเกตดูหน้าบัวข่าครับแฟนๆทั้งสนามเชียร์โคตะาโคตะาโคตะาบัวขาบอกเจอแน่ครับย้ำอีกครั้งครับ ปติกาไฟ์น huh? ี้ชกกันในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งครับห้ามใช้ศอกห้ามล็อกตีและไม่มีการหักล้มครับดูครับแม่กอดกันไปก่อนที่นึงครับยิ้มให้ก่อนครับตอนนี้บอกยิ้มให้ได้คู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับย้ำครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินครับเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นแฟนแม้ช์ครับแต่ต้องดูว่าบนเวทีจะเฟรนี่หรือเปล่าคุณเต้ภูริพิรมพักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งให้เกียรติถอดมงคลให้กับบัวขาวบัญชาเอ ladies and gentlemen this is the moment you've been waiting for the main event of the evening this is rws russian world series special event kat Prison legend of russia ladies and gentlemen all <laughs> Ladies and gentlemen, this boat is three rounds. Of exhibition kickboxing, introducing our referee on stage, Mr. shunpon in Our ladies and Interesting first, Fuji out of the blue corner, 40 years of age. He's at 175 centimeters tall and who oh, a record of 240 wins, 73 by way of knockout, 24 losses and one draw. He is a living, the living legend of Muay Thai, the former Thailand featherweight Champion and the first former two-time K1 World Max World Champion. Fighting our sore in Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for Out of the red corner, 20 years of age. He stands at 175 centimeters tall. He holds an undefeated record in mixed martial art with one win. He is the son of legendary football player Kazuyoshi Miura, aka the King Kazu. Ladies and gentlemen, fighting our Kobe Japan. Ladies and gentlemen the king Jr Miura รายการมวยไทยครับที่จะประกาศสัปดาห์ไปทั่วโลกครับ RWS ราะดำเนิน w o r s e s i r s Special e v e n t ครับเทย์ไอทีพิเราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาววันชาเมฆฝ่ายได้ครับตำนานของมวยไทยมีที่ไปไครับมีีการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโคตะมือร่าครับทิงจูเนียแหมลอเหลือเกินครับโอ้โหหล่อครับหล่อมากครับแต่หลออย่างเดียวนี่ ไม่ใช่ลออย่างเดียวครับมีฝีไม้ในมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับถูกต้องครับนี่เต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข่งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขาวปันชาเลยครับเตะมาเตะซ้ายไปทีแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานดอกครับช้าครับผังช้าครับแม่ต้องมาดูครับนี่ครับทางด้านของโคต้าเองก็ไม่พทะครับมีฟุตเวิร์กนะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์และออกไปนี่ลมส่งส่งของบัวขาครับนะครับอายุห่างกัน22ปีครับโคต้านี่เปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ2002ครับ โดยการทุบโลกเดือนเดียวครับคุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับแต่วันนี้ยังต้องบอกว่าแต่ฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับเดี๋ยลูกครับตอนนี้นี่มาเดินเสาตีต่อชู้ครับเลื่อนเลื่อนรับล้มไปยักล้มเลื่องเฮงก็เลื่องห่างไม่จุบแต่เขืนครับขนาดขนาดเขือนยังน่ารักครับองตวนมาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกขาตั้งขึ้นสูง แข่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอบตะบ่าไปลูกนี้ครับเอาครับตีกับทีบรับเนเโคตาครับถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ามไฟด้วยกันครับไฟแรกนี่ก็้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์้วครับคนดูแน่นเวทีครับถูกต้องครับนี่ยย้ำอีกครั้งครับนี่คือ e x h i b i t i o n น a t c h นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า RW รชราชภัทรมวลศิล์จัดมาให้แฟนๆนะครับ โอ้โหเดี ja, you know. oh ๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูครับเป่าปากแล้วครับโคตะเป่าปากแล้วครับโคตะานี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นคนที่11นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้10คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง2คนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทนั้นของซาโตะครับนี่เป็นนักชกคนที่11็ครับทนั้นของโคตะคิมูระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับและกระเทียมกันคือนี่คือการกลับมาในรอบ18ปีครับเอาครับน่าดีมักเหมือนกันครับทนั้นโคต้าครับ โอ้สู้ครับสู้ครับนี่นลุ้นครับอ้โหสงสาวลุ้นเลยไม่ทุกครั้งที่โคตะานี่ออกกระบุนได้เนี่ยแฟนๆปี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมเขาค่อยดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดีอยวให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแรกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมีหนึ่งสองอย่างไรครับโคตะานี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขาเทิงโปชกในรูปแบบ เอ็มเอ็มเอครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะลัอกพี่ต่อซื้อได้เลยนะครับจนสื่อญี่ปุ่นยกดเขาเป็นไอหมูมหัศจรรย์เลยครับสามารถล็อกผู้ชกได้เพียงครั้งแรกในการชกอาชีพของเขาครับดังนั้นนี่ก็มีดีพอเห็นพูเลยครับเอาครับมาครับติดตามต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคูไม่มีวันที่ไหนแล้วโอ้โหแม่ีแกล้งหรือเปล่าครับโคตาโดนมัดขวาของพี่ดัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่ดัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแม้แต่โคต้าเนี่ยยังยืมอยู่ได้ครับนี่มีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าไหลเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับแต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์ตาร์ของทั้งคู่ครับขยับเดินเข้าหาครับเดินบัวขาวครับขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวได้แล้วทีมขึ้นไปก่อนแล้วเตะขวานี่ครับ บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปที่วทดดขวากไส้สาวๆครับแหมสุดยอดครับต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นึวกว่าตัวว่าเก่งเลยครับแหมก็ค่อยเดินค่อยๆทําครับหาบจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนการับบัวขาวะาล้วฮะโคตัดเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทำได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีือแล้วน้องหูเตะซ้ายนี่เป็นขั้นสายของบัวขาวนะ โคตามาเป็นชุดแต่ว่าบัวขาวโตเน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูเลยครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์เป็นวันครั้งแรกครับปีนั้นปี2000โคตายังไม่เกิดครับไปใช้กัโคต่ายในสองปีครับค่าครับบัวขาวโอ้มี่หายใจกว้างจะหายใจกว้างหมายถึงสาวๆนะครับ โอ้ดีนะีนี่ถ้าผมไปโกหัวทองมาหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองครับแมแต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมาชุตวัวเหมือนกันครับเพราะว่าแมต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับไต่สาไปทีนงครับแ่หมือนจะผ่อนผ่อครับเตะขวาไปทีนงครับโคตาหนึ่งสองย่างไงจังหวะนี้ทาได้หรือเปล่าครับโอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาวโคตาเองนี่ตีกันเชียงครับชกเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับ ต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับครับเดินบ้างพยายามเข้าไปถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับโคต้าครับเอากรับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับสายตานชกไฟ40ปีอย่างพี่บัวขาวี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ท่องบอกว่าเกิน500ไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่ง่ายง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับ โชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับหนึ่งสองสามสี่ยังไงโอ้โหชุดนี้ครับยังไงว่าอายุก็ไปแล้วนีวร่าพยายามจัดโต้คืนครับสวยขึ้นไม่ยอมครับตอนขึ้นไปทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์อาวุธระดับโลกของตัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเข้าครับอ้าวแล้วโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับตัวขาวไปเจาะยาวไ้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหตึงหลบ แม่สายตาก็ดีจริงๆครับย้อนเหตุย้อนไปครับสเปเชียลอีเวนต์ครับ KAT Present Legend of Rush ดอมเมอรครับแม่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับคุณตงต่วนแป๊บเดียวครับยกสุดท้ายแล้วแมแฟนๆบอกรอคอยมานานเส้นนานครับแต่เวลาทำไมมันดูเร็วๆครับเวลาได้ดูหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจราเข้ฟาดหางครับแบ็คคิกทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกกาดสูงๆ ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมานี่ครับเบอร์ขาวยุยแล้วครับเดินเต่วลาดูครับโคต้าพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับไปายครับแลกกันเลยครับขยับครับเต็นเบอร์ขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเบิร์กโชครับโอ้ทั้งนั้นโคต้านี่ก็ถือว่าสู้ดีครับ รูกดีใจสาวดูครับทำไมทำกันแบบนี้ต้องบอกว่านุ่นนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะาครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับโดนหล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้อ้าวสวยขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะาวิ่งะแมถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้ว จูบอลูกไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์ก็โหดเหลือเกินโลยอะไรกันโอ้โหโโอ้หไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นาแบบนี้โอ้โหมาดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไม่เจ็บเลงลอำล้าเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอา ดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนินบอลซีรีส์ครับเวทีราชดำเนินทุกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชด,ดำเนินครับอันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับแต่ถือว่าใส่กันใส่กันครับเอ้เอาครับโอ,โอ,โอ้โอ้ สองตาเลยสองตาเลยเอาเอาเลยแล้วเลยล้วเลยเอาเลยอาโดนโดนไหมคือมัดโอ้โหโอ้โหยังไงครับโอ้โหใจเย็นเยี่ยเลยโอ้โหหายใจไม่ทันครับดูครับคนอะไรโดนน็อกอย่างหล่อครับโอ้โห โอ้นี่ครับโชว์เลยครับแม่เขาบอกว่าไม่มีการตัดสินนี่เขาไม่มีการตัดสินกันน็อกเลยครับโอ้โหบนรึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยโลกเลยนะครับ this is ไทย this is ราชด,ดำเนินครับโอ้โหนี่แหละครับวงการมวยไทยเปลี่ยนไปแล้วครับ อยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ปลา,ก,าก,ก,กันที่เวทีบ้านชนวนทุกคนสู่ครับ3ทุ่มสิานาทีเวิร์กพอยต์หมายเลขที่3ถ่ายตอดสดครับโโอ้ห